องดู ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่ครับ มันจะมีต้นที่แคะแกนอยู่ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มฮื้อน้ำมันละจะได้ฟื้น เพราะว่าเขาฮื้อผลละครับ โอเคครับผมตอนนี้ ผมคิดว่า เดี๋ยวผมคงต้องหาทางออกละ เวลาผมอู้แล้วก็ผมดูเข้าไปในกล้องนี่ผมไม่ได้สังเกตทิศทางที่ผมเดินเข้ามา แล้วก็ช่วงที่ผมเข้ามานี่เป็นช่วงบ่ายนะครับ ดวงอาทิตย์จะอยู่กลางหัวพอดีนะ เพราะฉะนั้นหาทิศทางยากมาก ตอนนี้ผมอ้อมมาบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพักคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งสักเล็กน้อยก่อนที่ผมจะออกไปแล้วก็อาจจะเดินสำรวจดูสักน้อยก่อนออกนะเนี่ยยังบ่ดับสนิทนะครับ ยังมีไฟคุคุกลุนๆอยู่แล้วก็ค่อนข้างอันตรายครับ เวลาเราไปตกโพงที่ไฟมันมุดอยู่นี่อาจจะทำให้เท้าพองได้ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ถ้ามีอย่างมาอัปเดตแถมก็ผมจะพยายามเก็บข้อมูลมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเป็นระยะระยะโดยเฉพาะพี่น้องจากอำเภอแม่ใจครับ ขอฝากไว้ช่วยกันคิดช่วยกันทำหน่อยครับ ว่าตอนนี้หนองเล็งซ้ายของเฮานะครับ เพิ่งผ่านเรียกว่าการขุดลอกหนองเล็งซ้ายมาหมาดๆนะซึ่งอันตอนนี้โครงการการขุดลอกหนองเล็งซ้ายก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะฮะที่เหลือก็คือการฟื้นฟูครับ แล้วก็ถ้าเฮาบ่สามารถรักษาสิ่งที่มันเหลืออยู่ที่บ่ได้รับผลกระทบจากการขุดโดยตรงนะฮะซึ่งมันเป็นทรัพยากรที่เหลือน้อยลงไปติ๊กๆนะฮะหลายๆท่านอาจจะบอกว่าโอ้มันยังเหลือนักอยู่นะอย่าคิดจังอันเลยครับ เพราะว่าจากการขุดลอกเขาสูญเสียทรัพยากรไปเกิน 50% แล้วที่เหลืออยู่บักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะถ้าเรายังปล่อยให้มันสูญสลายไปเรื่อยๆเขาจะบ่เหลืออย่างไว้ให้ลูกให้หลานแล้วก็โดยเฉพาะแหล่งทำกินของหนองเล็งซ้ายของเขาที่เป็นคำขวัญของอำเภอแม่ใจก็จะกลายเป็นแค่ตำนานนะหลายๆท่านก็คงอยากจะให้หนองเล็งซ้ายนี่อยู่กู้กับอันหมู่เฮาไปเมินๆนะหลายคนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนจบปริญญาจนได้ทำงานอย่างดีก็ย้อนหากินในหนองเนี่ยแต่ถ้าหมดรุ่นเฮาแล้วบ่รักษาไว้ให้ลูกหลานนี่ผมคิดว่าน่าเสียดายครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคงจะมีการพูดคุยกันในกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการใจพื้นที่หนองแหมกั้มนะถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่ครับมันมาแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะลามมาแน่นอนผมว่า โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ